ครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลาห้าสาม นะครับ เป็นเรื่องของลำดับอนุกรม มาลองอ่านดู ถ้าให้ tx เท่ากับ sin x ลบ cos กำลัง สอง x บวก sin กำลัง สาม x ลบ cos กำลัง สี่ x บวก sin กำลัง ห้า x ลบ cos กำลัง หก x เป็นเช่นนี้สลับกันไปเรื่อยๆ จนถึง infinity แล้วค่าของ สาม t พายส่วนสาม เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ มันให้พายส่วนสามมา พายส่วนสามคือมุมเท่าไหร่ครับ มันคือมุม หกสิบ องศา แปลว่าจริงๆ ถ้าพี่แบงค์หา t หกสิบ องศา น่าจะง่ายไหม มันก็น่าจะกลายเป็น sin หกสิบ ลบกับ cos กำลังสอง หกสิบ บวกกับ sin หกสิบ กำลังสาม ลบกับ cos หกสิบ กำลังสี่ บวกกับ sin หกสิบ กำลังห้า ลบกับ cos หกสิบ กำลังหก ไปเรื่อยๆ sin หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสองป่ะครับ cos หกสิบ คือหนึ่งส่วนสอง กำลังสอง sin หกสิบ ก็คือรูทสามส่วนสอง แล้วค่อยกำลังสาม เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆไหมครับ ถ้าลองเขียนแทนค่าดู โอ้รูทสามครับ รูทสามส่วนสอง กำลังห้า ลบกับหนึ่งส่วนสอง กำลังหก อืม ทีนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ พี่แบงค์ลองดึงรูทสามส่วนสองมาจับกลุ่มอยู่ด้วยกัน แล้วก็แบ่งกลุ่มหนึ่งส่วนสองไปอยู่ด้วยกัน มันจะเกิดอะไรขึ้น มันกลายเป็นรูทสามส่วนสองบวกรูทสามส่วนสองกำลังสาม บวกรูทสามส่วนสองทั้งหมดกำลังห้า ไปเรื่อยๆ ไอตัวเนี้ยถ้าเราดึงมาอยู่ด้วยกันเราจะต้องเอาลบมาไว้ข้างนอก แล้วก็กลายเป็นหนึ่งส่วนสองกำลังสองบวกหนึ่งส่วนสองกำลังสี่ บวกหนึ่งส่วนสองกำลังหก ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ตัวที่เรามีอยู่นั้นคืออนุกรม เลขาคณิต ถูกไหมครับ อย่างชุดนี้ เอ หนึ่ง ก็คือรูทสามส่วนสอง R R R คือมันคูณเข้ามาด้วยรูทสามส่วนสองกำลังสองป่ะครับ ส่วนข้อมูลชุดข้างหลังล่ะ เอ หนึ่ง คือหนึ่งส่วนสองกำลังสอง R ล่ะ R ก็คือหนึ่งส่วนสองกำลังสองป่ะครับ จริงไหม แล้วมันเป็นอนุกรมเลขาคณิต infinity พจน์ ทวนสูตรหน่อยแล้ว สูตร เอส ที ของอนุกรมเลขาคณิต เอส ที มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r เมื่อ r มากกว่าลบหนึ่งแต่น้อยกว่า หนึ่ง ดังนั้นถ้าทางฝั่งซ้ายมือถ้าพี่แบงค์คิดเลขออกมา มันก็เลยจะกลายเป็น เอ หนึ่ง ส่วน หนึ่ง ลบ r อย่างนี้ป่ะครับ และทางฝั่งขวามือมันก็คือ เอ หนึ่ง ส่วนด้วย หนึ่ง ลบ r ดังนั้นพอเราเอามาคิดเลขต่อนะครับ ตัวนี้มันก็คือรูทสามส่วนสองหารด้วยหนึ่งลบสามส่วนสี่ลบกับหนึ่งส่วนสี่ส่วนด้วยหนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นรูทสามส่วนสองหารด้วยหนึ่งส่วนสี่ลบกับหนึ่งส่วนสี่หารด้วยสามส่วนสี่โอเค ทีนี้ถ้าพี่แบงค์คิดเลขไปให้ต่อนะ ก็ต้องกลับเศษซ้อนกลายเป็นรูทสามส่วนสองคูณสี่ส่วนหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสี่คูณสี่ส่วนสามเอาสองตัดสี่เหลือสองฝั่งซ้ายมือเลยเหลือสองรูทสามนะครับ ฝั่งขวามือเอาสี่ตัดสี่ก็เลยเหลือลบหนึ่งส่วนสามดังนั้นทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็นหกรูทสามลบหนึ่งส่วนสามอันนี้คือแค่ t พายส่วนสามนะครับ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนี้ ถูกไหม เห็นไหมเอ่ย ก็คือ t หกสิบองศา ใช่ไหมครับ แต่โจทย์ถามหาอะไรเอ่ย โจทย์ถามหา สาม t หกสิบ องศา แปลว่าพี่แบงค์ควรจะต้องมีการคูณสามด้วยใช่ไหม ถ้าเอามาคูณสามมันจะกลายเป็นอะไรครับ สาม t พายส่วนสามเลยมีค่าเท่ากับสามคูณกับหกรูทสามลบหนึ่งส่วนสามป่ะครับ อย่าลืมนะว่าเมื่อกี้เราตัดมาแค่ t พายส่วนสามเฉยๆ ยังไม่ได้คูณสามคำตอบข้อนี้ก็เลยกลายเป็นหกรูทสามลบหนึ่งตอบช้อยสามครับ